สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้นะ เว็บนี้นะคะสมัครเข้ามาเราจะได้รับฟรีนะคะ2ดอลลาร์หรือ 70 บาทนั่นเอง ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ วิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ถ้าของใครนะคะขึ้นเป็นภาษาจีนนะ ให้สมาชิกกดมาตรงนี้ก่อนนะคะ กดมาตรงนี้นะคะ และเลื่อนมาสุดเลยนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ ถ้าใครเป็นภาษาจีนนะ ให้กดล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะ ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยนะ ช่องแรกนี้นะคะ ช่องแรกนี้นะคะ ให้เราใส่ชื่อยูทของเรานะคะ จะเป็นเบอร์โทรก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อยูทภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะคะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วน2ช่องนี้นะคะ ช่องนี้เป็นรหัสผ่าน ช่องนี้เป็นรหัสตอนถอนเงินนะคะ หรือว่าจะตั้ง2ช่องนี้ให้เหมือนกันนะคะ จะได้ไม่สับสนนะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ ก็กดคำว่าลงทะเบียนได้เลยนะคะ 1เครื่องนะคะ สมัครได้1บัญชีนะคะ ถ้าใครกดสมัครครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ มันจะขึ้นว่าการลงทะเบียนล้มเหลวนะคะ 1เครื่อง1 ID นะคะทุกคน หลังจากที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะสังเกตว่าในส่วนตรงนี้นะคะ สมาชิกจะมี2ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่สมาชิกสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สมาชิกกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปต้นไม้นะคะ จากนั้นให้สมาชิกกดตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปกาน้ำนี่นะคะ เหยือกน้ำนี่นะคะ ให้สมาชิกกด1ครั้งนะคะ ก็คือเป็นการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ หลังจากที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้สมาชิกทำการรดน้ำต้นไม้นะคะ1ครั้งนะคะ จากนั้นให้สมาชิกทักหาแอดมินนะคะ ทักหาแอดมินแล้วก็แจ้งชื่อยูทของเรานะคะ ที่เราสมัครนะคะ แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เดี๋ยว LINE แอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สมาชิกสมัครแล้วก็รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ให้ทักหาแอดมินนะคะ แอดมินคนนี้นะคะ วิธีทักนะคะก็แคปหน้ายูทของเรานะคะ จากนั้นก็แจ้งนะคะ แจ้งชื่อยูทของเรานะคะ แล้วแอดมินเขาจะแจ้งนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานให้เรานะคะ แล้วก็จะเชิญเข้ากลุ่มนะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ สมาชิกทุกคน เว็บนี้สายฟรีเล่นได้นะคะ แอดก็สายฟรีนะคะ หลังจากที่แอดมินนะคะมอบหมายภารกิจแล้วก็ชวนเราเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกก็นะคะ นำ ลิงก์คำเชิญของเราตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะ เมื่อเพื่อนที่เราแนะนำทางการสมัครเข้ามา แล้วก็ทักหาแอดมินเหมือนเราทักหานะคะแอดมินนะคะเขาก็จะให้ภารกิจเหมือนกับเรานี้นะคะ เว็บนี้นะคะแอดก็ได้ทำการถอนมาแล้วนะคะ เห็นไหม นี่นะคะแอดทำการถอนมาแล้วนะคะ เงิน ก็เข้ากระเป๋าสตางค์โปรนะคะ ของแอดเรียบร้อยนะคะ แอปนี้ถอนเข้ากระเป๋า สตางค์โปร Binance Trust Wallet ได้นะคะทุกคนหรือว่า Bitkub นะคะ ตรงนี้นะคะ ยอดจริงที่เข้ามานะคะ การถอนเงินนะแอดรอไม่นานนะคะแอดรอประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย นะคะ เงินก็เข้าสตางค์โปรนะคะ เข้ากระเป๋าของแอดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราทำภารกิจที่แอดมิน ส่งให้เราแล้วนะคะ เราจะได้รับเป็น VIP 2 นะคะ ก็คือต้นไม้จะโตแบบนี้นะคะ จากนั้นการที่เรารดน้ำหนึ่งครั้ง เราจะได้พลังงานมาตรงนี้นะคะ1พลังงาน จากนั้นให้เรามากดขายตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้พลังงานมาแล้วให้เรานำพลังงานมาขายตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการซื้อพลังงานนะ ตรงนี้เป็นการขายพลังงานนะคะ เราก็กดขายตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรากดขายแล้วนะคะ เงินที่เรากดขายพลังงานมันจะมารวมอยู่ในยอดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ กดนะคะ กดถอนได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เขาจะคำนวณให้เรานะคะ ว่าเรามียอดถอนเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่ถอนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะคะ ถอนขั้นต่ำ3ดอลลาร์นะคะ ขีดจำกัดอยู่ที่1ล้านนะคะ1ล้านดอลลาร์นะคะ มีค่าธรรมเนียมในการถอนแต่ละครั้งก็คือ2ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ที่อยู่นะคะ ตรอนนะคะ TRC 20นะคะ ตรงนี้ก็เป็นรหัสนะคะ รหัสที่เราสมัครตอนแรกนะคะ ดังนั้นก็สมัครแล้วจำรหัสดีๆนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งนะคะ จากนั้นเราก็รอเงินที่เราถอนนั้นเข้ากระเป๋าของเรานะคะ เว็บนี้นะคะเล่นง่ายมากๆเลยนะคะ สายฟรีเล่นได้ถอนได้นะคะแอดก็ถอนให้ดูแล้วแอดก็สายฟรีเหมือนกันนะคะ แอดก็แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อน นะคะ8คนนะคะ บางคนก็ได้10คนนะ บางคนต้องแนะนำ10คนนะคะ ถึงจะได้อัพเป็น VIP 2นะคะ แอดก็สมัคร เป็นรุ่นแรกๆนะคะ แนะนำเพื่อนแค่8คนนะคะ แอดก็นะคะได้เป็น VIP 2แล้วนะคะ รับรายได้วันละ1พลังงานหรือว่า3ดอลลาร์ทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ เพื่อนระดับ1ระดับ2ระดับ3นะคะ โอเคนะคะ สมาชิกที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยรดน้ำต้นไม้นะคะรดน้ำต้นไม้เสร็จให้สมาชิกทักหาแอดมินนะคะ แล้วแอดมินเขาจะแจ้งกิจกรรมว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ นะคะ ชวนเรานะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์คำเชิญเราเข้ากลุ่มนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกที่คนไหนที่สนใจนะ อยากทำเว็บนี้นะคะ สายฟรีเล่นได้ถอนได้นะ ก็สมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ